สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เจ็บหน้าอกชาไปทั้งตัว ด่วน ส่งคุณยายมารศรีส่งโรงพยาบาล เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคุณยายมารศรีอิสรางกูล ณ อยุธยา โดยคุณยายมารศรีนั้นเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นดาราตลกจำอวด ล่าสุดทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อทางด้านคุณอ้อยจิรวดี ออกมาโพสต์รูปภาพของคุณยายมารศรีขณะที่ได้พาไปโรงพยาบาล พร้อมกับชี้แจงอาการของคุณยายมารศรีเอาไว้ว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วบ่นเจ็บหน้าอก ชาไปหมดทั้งตัว เลยพาไปโรงพยาบาลวิภาวดี ตรวจอัลตราซาวด์อย่างละเอียดทุกอย่างปกติ ดีใจจัง ต้องขอบคุณน้องแต่โรงพยาบาลวิภาวดีเป็นอย่างมากที่เอาใจใส่ให้ความสะดวกกับคุณแม่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ